สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงโอ้โหหายไปนานมากครับกลับมาแล้วครับโอ้โหติดธุระนิดหน่อยครับไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้อย่างที่ชื่อคลิปเลยนะครับมะยงชิดปีหกห้าจะว่างให้กันต่อครับโอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่รวยกับมะยงชิดปีที่ผ่านมานะครับและแต่ท่านที่ ไม่ค่อยได้อะไรก็ไม่เป็นไร มาเริ่มกันใหม่ครับ ปีแล้วเราอาจจะยังแค่ตั้งตัวไม่ทันเดี๋ยวมาปีนี้เริ่มกันพร้อมๆกันเลยครับไปดูกันครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างครับพี่น้อง อ้าวครับเพื่อนๆครับ ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆไปดูทำอะไรบ้างทำใจให้สบายก่อนครับทำใจให้สบายก่อนครับดูสภาพมันจะเย็นหน่อยนะครับตอนนี้เพราะว่า มดลูกแล้วลูกมันมดแล้วครับมดหน้าให้ผลผลิตแล้วต่อไปก็จะเป็นการ บำรุงรักษาทนุบำรุงมันนะครับตอนนี้อ่าอ่าเดี๋ยวเราพาดูอย่างแรกเลยนะครับโอ้โหของผมนี่ บอกว่ามีฝนตกมาบ้างนะครับในส่วนผมครับช่วงนี้มีสองรอบละ สิ่งที่งดงามที่สุดก็คือ วัชพืชครับหญ้าเลยนะครับโอ้โหงามแท้ๆครับจริงๆแหมถ้าขายได้จะรวยเลยนะครับเนี่ย แม่ดูครับนี่ หมดละลูกที่เน่ายังคาต้นอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆมาเริ่มขั้นแรกนะครับถ้าใครรกแบบผมเนี่ยรกแบบนี้นะครับ ก็ ทำความสะอาดก่อนโดยการตัดหญ้าอะไรก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันจะเข้าหน้าฝนแล้วเราต้องตัดหญ้าก่อนเลยครับเราจะได้แต่งกิ่งกันนะเราจะได้มาดูคลิปแต่งกิ่งกันต่อ ตัดหญ้าให้มันดูสะอาดสะอ้านก่อนครับเราจะได้ใส่ปุ๋ยคอกอ่าบำรุงนะครับ แล้วตอนนี้ครับฝนเริ่มลงละหน้าใกล้หน้าฝนมันจะมีปัญหาตามมาคือแมลงนะครับที่จะกินใบของเรานะครับนี่นะครับ นี่นะครับใบที่แตกออกมานะมันจะโดนกินแบบนี้นะครับเราต้องรีบมา ทำความสะอาดส่วนก่อนเนาะทำให้มันดูโปร่ง โล่งนะครับเนี่ยโปร่งโล่งแล้วก็สะอาดสะอ้านพร้อมจะใส่ปุ๋ยแต่งกิ่งและลุยกันต่อนะครับ เนี่ยครับสภาพมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันแตกใบอ่อนออกมาตอนนี้เราผมยังไม่ได้เข้ามาดูแลอะไรมันมากนะฮะ พอดีติดธุระ งานหลายๆด้านนะครับก็เลยอย่างอ่าตอนนี้ผมจะเริ่มเข้ามาละแล้วก็มาทำพร้อมๆเพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะเห็นดูด้านบนครับแตกยอด แตกยอดกันเยอะครับ แต่ไม่ได้ผลอะไรตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะ อ่ะโอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆตามนี้เลยมาดูแลหญ้าก่อนนี่วันนี้ผมก็มา เช้าเลยเต็มๆเลยวันนี้มาตัดหญ้าครับนี่มาเริ่มตัดหญ้าละอ่ะ เราก็มาดูแลเอ้ยดูแลดูแล <laughs> พอทานครับดูแลหญ้ากันก่อนวัชพืชนะครับแต่ถ้าใครที่ทำสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่เป็นไรเตรียมตัวแต่งกิ่งก่อนแล้วก็ใส่ปุ๋ยกัน ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆดูนะเดี๋ยวผมจะทำพาดูคลิปแต่งกิ่งด้วยแต่ตอนนี้มาเคลียร์พื้นเคลียร์กิ่งไม้กิ่งอะไรให้มันสะอาดสะอ้านก่อนครับ ให้มันสะอาดสะอ้านเตรียมที่เราจะทำเพราะว่าเราต้อง ทำเป็นขั้นตอนไปนะครับอ่าทำด้านล่างให้มันสะอาดก่อนแล้วเราแต่งกิ่งก็เก็บกิ่งให้สะอาดปุ๊บเราจะได้ใส่ปุ๋ยให้มันดูมี ความ เนียนตางี้ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องใจร้อนนะครับเพื่อนๆครับปีแล้วใครไม่ได้ไม่เป็นไรปีนี้มาไหมลองวันหนึ่งมันต้องได้ครับมันต้องได้ครับเชื่อผมนะครับผมหายไปนาน <laughs> เอาละ วันนี้ผมเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆมาบอกเพื่อนว่ามะยงชิดปีหกห้ามันเริ่มกันได้แล้วครับเริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดวัชพืชเศษไม้เศษไร่อะไรออกให้หมดก่อนและเราจะเริ่มแต่งกิ่งกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ